ไป
พร้อมกับการแกะเครื่องเซิร์ฟเวอร์
นี้ มาลื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ครั้งแรก
ไม่เคยแกะ
ไม่เคยแกะไม่เคยประกอบ อันนี้เป็นยังไง
ไขควงแล้วไขควงคือแบบอนาถมากเลยนะจริงๆตอนเนี้ย ดูงี้เอาไอ้นั่นมาเดี๋ยว Impact อะหรือก็ไม่ได้คิดไงแม่งมีน็อตยากๆตั้งหลายตัว
เมื่อวานกูบอกมึงแล้ว ว่ากูไม่มีไขควงแบบโปรๆนะว่า กูทำคอมบ้านๆคนทำคอมบ้านๆอย่างเงี้ย
บ้านเลยแหละวันนี้วันเอาเอาเอาแบบบ้านๆเรียวๆเลย
รู้จักเปล่าการประกอบคอมพื้นบ้าน
มาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นอะไรบ้าง
เครื่องเซิร์ฟเวอร์หลักแสนที่เราเอามา วางอยู่ที่พื้นเป็นการประกอบคอมแบบพื้นๆนะครับ นี่
ไขน็อตสี่ตัว
ไขน็อตสี่ตัวแล้วไม่รู้ว่าจะเปิดออกหรือเปล่าด้วย เพราะว่าออก
เฮ้ยเราต้องทำคลิปสไลด์ใช่ไหม
เฮ้ยดูกล้องมาดูป่ะ เดี๋ยวกล้องมาดูตรงนี้ป่ะ ตั้งไว้เหรอจะตั้งไว้เหรอ
เออตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยนั่นที ดูแล้วข้างในยังมีอะไรนะ
ครับ
โอ้โห้เอสเคเอาเรื่อง
โอ ย นี่แหละครับ ทำไมมันถึงราคาแสนกว่าบาท เอ้าแล้วไหนบอกนึกว่าหกสิบสี่ Dominator หกสิบสี่กิกสองตัวแต่มันเป็นทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นดูโอไงอันนี้มันทำงานน่าจะดีกว่า
ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่มันเข้าใจปะ แต่มันเป็นสามสองสี่ตัวนะเนี่ย
เออ
กูจำได้ว่าในสเปคมันหกสิบสี่
นี่ก็แกะออกมาก็
ไอ้ศาสตร์ไม่ใช่อะไรเสียตังค์ซื้อไปแล้วเนี่ย
เออแล้วมันไอ้นั่นก็สองตัว
ใจเดนไทเดนแซดสองตัวเท่าไหร่ หมื่นหนึ่ง อันนี้นะครับโหดๆนะครับอันนี้ของโหด สิบกิกนะครับตอนนี้
กัด ชุดน้ำอะไรนะ
ชุดน้ำมันเป็นชุดน้ำเครื่องเซิร์ฟเวอร์
ดูชุดน้ำดิ
ตัวนี้ชุดน้ำเครื่องเซิร์ฟเวอร์สามตอนแต่ว่าคือ มันเป็นสามตอนที่เล็กมากแต่ว่าพัดลมที่ดูดอากาศของเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันแรงมากนะ
เอาปะ
ใช่มันจะแรงมากคือมันมันวีดเลยอะ
ไม่อยากได้ปะ อยากได้มาพัดลมอ่ะ
power เนี้ย ไม่น่าพอกับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ถ้าเกิดใช้กับ ไอเก้าเจ็ดสี่
ไม่ได้ดิมันมันไม่มี port เลยนะไม่ใช่เหรอสิบสอง pin อ่ะ
ใช่ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวใหม่หรือเปล่าถ้าเป็นตัวใหม่อาจจะมี
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีพอร์ต
ไม่มีใช่ไหม โหแต่นี่ใส่ power ได้สองตัวป่ะหรือว่านี่ใส่ ใส่
พวกฮาร์ดดิสก์เปล่า
พัดลมดูดอากาศ อ๋อใช่เออใส่ฮาร์ดดิสก์ได้
อืมแต่เป็นบอร์ดสวยอยู่
ใช่อันนี้อันนี้เป็นเคสของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เลยนะที่เรา จัดมาวันนี้แต่คือเป็นบอร์ดตัวนี้เนี่ยคือเป็นบอร์ดเป็นตัวท็อปแล้วนะก็คือเป็น
เอาไงใครจะ
อาร์ จี Strix ถ้าสูงกว่านี้อาจจะเป็นอ่า อาร์ โอ จี Maximus แหละ
ซี พี ยู อะไรนะ
ไอ เก้า สิบสี่ เก้าร้อย เค ตัวนี้
อืม
แล้วก็แรม Dominator ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก
บัตห้าพันหก
แล้วก็ ภายในเนี่ย อ่าความแพงมหาศาลเลยเพราะว่า ตัวนี้ข้างในอ่ะเป็น เอส เอส ดี เก้าเก้าศูนย์ Pro สอง เท
แกะเลยแกะเลย
เก้าเก้าศูนย์ Pro สองเท เดี๋ยวเราแกะให้ดู
เออ นี่เราแกะให้ดูเลยวันนี้เราก็
เดี๋ยวเราแกะกันให้ดู
นี่ไม่ทำอะไรอันนี้แกะ
เฮ้ยต้องใช้น็อตที่มันแกะนี่นะ
อันนี้น่าจะเป็นปากแบนใช้ปากแบนใหญ่
ใช้ปากแบนก็ได้แต่ว่าเรามีน็อตแกะ เอ เอส ดี ด้วย
ก็คือวันนี้เราเราจะแกะรื้อออกหมดเลยวันนี้
แต่เราใช้ปากแบนแกะอันนี้ก่อนก็ได้
นี่เออเราแกะให้ดูว่ามันมีอะไรหมกเม็ดอยู่เพราะดูมันไม่มีสาย SATA เลยนะ
SATA ไม่มีครับอันนี้ก็คือจะเป็น
เออไม่มีสาย SATA เลยนะ
เก้าเก้าศูนย์ Pro แบบแบบแรงมาก อันนี้ เปิดออกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเราก็ต้องแกะออกดู
แกะไฟแบบดุๆเลย
หืม
แน่นเป๊ะ
ใช่แน่นเพราะว่ามันมีซิลิโคนอยู่
เธอว่าแผ่นลองเปลี่ยนแน่เลยนะ
นี่นะครับ
อ
นี่เก้าเก้าศูนย์ Pro ตอนนี้เป็นหนึ่งเทนะ
ืม
ตอนนี้เป็นตัวหนึ่งเทนะ
เอาดิเอาเรื่องเอาเรื่อง
เพราะว่าเหมือนจะตัวสองเทเหมือนน่าจะอยู่ด้านล่าง อีกสองตัวนะ ถ้าผมจะไม่ผิด
ตัวนี้บอกตัวนี้ใส่ได้สี่ตัว
สี่ตัวใช่ใส่สี่ตัวน่าจะเป็น ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ด้านล่างอีกสองเลยซ้ายขวา
แต่ถ้าใส่ครบรู้สึกว่ามันจะมีช่อง SATA ช่องหนึ่งที่มันใช้ไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ก็เลยตัวนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเขาใช้กันหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ที่ที่พวกผมเลือกใช้กันอ่ะจะใช้เป็น
แต่
เป็นอันที่เป็น เอส เอส ดี หมดเลย
อืมนี่
นี่นะครับเป็น
เก้าเก้าศูนย์ Pro
เดี๋ยวผม save ไอแผ่น ระบายความร้อนนี่ สองตัวนะครับเก้าเก้าศูนย์
อืม
Pro
มีอันนี้แปดเก้าเก้าแปดศูนย์ Pro ตัวหนึ่ง เอาเรื่อง ก็มีกี่ตัวนะทั้งหมดสามตัว
ทั้งหมดสี่
ไอตัวนึงอยู่ข้างล่างอะ
ตัวหนึ่งน่าจะเป็นเก้าแปดศูนย์อยู่ข้างล่างครับตัวหนึ่ง
ไหนแกะแกะดูหน่อย
นี่ก็คือ คือเห็นเห็นไอ้
มันจะทำว่าแผ่นเละแล้ว
นี่ใส่ด้านนี้นะครับไม่ไม่ได้ได้ได้ ได้ได้อย่าให้โดนฝุ่นก็พอคว่ำนะ
เรือเรียวๆเลยวันนี้เรียวๆเลย
เดี๋ยวพร้อมกันเลย เห็นกันจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้อง
อืม
ก็ต้องแกะเครื่อง ออกมาแยกส่วนเพราะว่า ของคนที่ให้เราประกอบเครื่องวันนี้เขา
นู่น เดี๋ยวจะมีประกอบอีกเครื่องหนึ่งอยู่นู้น
ให้ประกอบเครื่องวันนี้นี่เขาจะมี
เป็น
เอส เอส ดี ของเขาอีกตัวหนึ่งด้วย เขาจะมีของเขามาเราก็ ต้อง spare ไอช่อง เอส เอส ดี ด้านบนสุดอะไว้เป็น boot Windows ให้ ให้กับคนที่เขาให้เราประกอบอันนี้ นี่ครับ
นี่
อ้าว ประเด็นคือเราไม่เจอเก้าแปดศูนย์สักตัวเลยครับ
แปดนี่ไงตัวหนึ่ง
อ๋อออกเก้าแปดศูนย์สักตัวหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นี้เป็นตัวสองเทนะ สองเทสองเทแล้วก็หนึ่งเทแล้วก็เก้าแปดศูนย์ Pro หนึ่งตัว เป็น
เอาเรื่องมา
นี่ก็คือถ้าเกิดยกบอร์ดตัวนี้นี่ก็โอ้โหเฮ้ยถ้าถ้าจริงๆมันใส่ได้อีกตัวนะ
เออที่ใส่ได้
ใส่ได้ทั้งหมดห้าตัวนะ
ห้าตัวแล้วเนี่ย
ใช่
ที่เหลืออีกตัวหนึ่ง
อือฮึสามสี่ห้าใช่
หูตะบอดบอดเสียงก็โหดอยู่นะเนี่ย
โหมากตอนนี้ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ น่าจะ ราคาแบบเอาเรื่องตึงตังกันอยู่แล้ว
ไปรอแกะกันดีกว่า
เรื่องของเป็นบอร์ด
เราดูสเปคข้างในแล้วบ้างแล้วเราแกะกัน
แกะกันนะครับ
เริ่มจากอะไรก่อนดี
สิ่งที่เราต้องแยกออกก็คือ เราต้องแยก
เอา เอาพวกแรมอันนี้ถอดเก็บไปก่อนเลย
เราต้องแยกเมนบอร์ดออกมายกออกมาแต่ว่าอุปกรณ์ภายในยังเอาไว้เหมือนเดิมพวกนั้นเอาไว้เหมือนเดิมนี่พัดลมนี่แม่งน่าจะโหดมากเลยนะเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย
เก็บถอดได้ไหมสี่พิน
ยี่สิบสี่ pin
อืม
บ้างต้องใช้กัปตันอเมริกามาดึง ผมไม่เคยเห็นหรอ นี่เราถอดแผงชุดไฟออกแล้วนะครับ
เอาอะไรมาเก็บน็อตก่อนนะ
นี่เป็นชุด ยู เอส บี ถอดออกก่อน อันนี้เป็นการ์ดแลนนะ
ตอนแรกมันล็อกยังไง
การ์ดแลนนี่เขาต่อไอ้นี่นะนะ เอ็กซ์ สิบหก นะ
เออ <laughs> ต่อเหลือมากอะ เฮ้ยเก่งดึงไงวะ
แพงมากนะอันนี้
แพงดีที่แม่งเราต้องสิบกิก
แพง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 
เอเอดีดีไม่ต้องถอดก็ได้มั้ง
เอ็ดยังไม่ต้องถอดก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาไว้งี้ก่อนแต่ว่าฝานี้เอาเก็บไปก่อน
เอาไปวางไว้บนโต๊ะก่อนก็ได้มั้ง มาเรามาทำการถอด
มัน ประกันกี่ปีอะ
เฮ้ยมาถอดชุดน้ำ ไม่ใช่น้ำ
การแลนประกันประกันปีเดียวนะครับโอ้โห
ของอะไรนะ ที พี Link เหรอไม่ใช่
Server Adapter มันเป็น พี ซี พี ซี ไอ อี
อันนี้ไปเอาออกมาทำไมวะปกติอะเนาะ
อ่าไม่ได้บอกเกษียณครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ประกอบประกอบมาแต่ว่า
อ๋อมี
ไม่ได้ใช้จริงๆมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แบบเดียวกันแบบนี้เลยนะสเปคเดียวกันเลยมีอีกเครื่องหนึ่งแต่ว่าก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งอ่ะออกมาเพื่อทำเป็นคอมพิวเตอร์ ให้ ให้ใช้
อะไรไม่รู้
ชุดชุดน้ำเนี่ยจริงๆไปใช้กับคอมบ้านไม่น่าไหวมั้ย
ไม่น่า
ไหวปะวะ
ไหวอยู่แต่ว่า
หม้อน้ำมันเล็กมากแต่ว่าพัดลมมันโหดเลย แล้วเขาวางและจุดจุดการวางหม้อน้ำของเครื่องเซิร์ฟเวอร์อันเนี้ยอันนี้เป็นกรณีศึกษานะว่าเพราะว่าเราเราก็ไม่เคยไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่
ว่า ว่าเขามีการต่อ power ของชุดน้ำมีการต่อน้ำแบบนี้ใช่ไหม แล้ว แผงระบายความร้อนของคอยไอตัวหม้อน้ำมันวางตัวนี้ใช่ไหมทำให้พัดลมที่ดูดเป่าอ่ะตัวเนี้ย มันเป่าเข้าไป เป่าเข้าไปเพื่อระบายความร้อนให้กับหม้อน้ำอ่ะแล้วก็
ก็เอาง่ายๆเหมือนมันเข้าทางเนี้ย แล้วก็ออกข้างหลังหมดเลย
แล้วก็เป่าให้กับพวกเมนบอร์ดอุปกรณ์เมนบอร์ดในนี้ด้วยแล้วออกด้านหลัง คือเขาคิดมาอย่างดีนะอันนี้
ใช่คิดดีมาก
นี่ปุ่มอะไร นี่ปุ่มปะ เฮ้ย
เก่งเก่งถอดไอ้นี่ออกไปก่อนได้ป่าวะ
ไหน
ชุดน้ำอะชุดน้ำมันต้องพลิกข้างหลังแน่เลยกูว่า
น่าจะใช่
แล้วตอนนี้ก็ต้องดึงมันบอร์ดออกก่อน
หนูเขาต่อไฟแปดบอกแปด
เฮ้ยระวังเขี้ย ไม่ถอดเล็มถอดแรมไปเก็บก่อนปะล่ะ กูเสียวแรมอะ
หึ
เดี๋ยวก่อนนะไขควงแบตเองใช้ได้ป่าวะ
ฮะไปเอามาดีถอดเลยนี่อยู่ในนั้น
ไขควง เอาเหรอ เดี๋ยวเราค่อยไปอันนั้นคลิปเอา ค่อยไปจับอะไรนะจัมคัทเหรอ
งานงอกก็แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ เก็บไว้ได้เดี๋ยวไว้ยังไงว่าจะขาย ก็จะ ปล่อยต่อเผื่อจะมีใครสนใจ
อันไหน เอาด้านไหนลงวะ
เฮ้ยมันมีบอกอยู่ปะ โดมิเนเตอร์
กูถ้าเป็นสีขาวนี่
ถ้าเป็นสีขาวนี่ก็จบเลยเพราะว่า
เอาแล้วเนี่ย
คนที่เขาให้เราประกอบเนี่ยเขาอยากได้สีขาวแต่ว่าอันเนี้ยตัวนี้เป็นสีดำ
อันไหนหมุนเข้าหมุนออกวะ อ๋อนี่หมุนเข้า เฮ้ยได้คลิปว่ะเก่ง รีวิวรีวิว
คงออรัสปลาขายกับเป็นบอร์ดเอาจีสติก
ไขควง ไขควงอันนี้อะไรนะมีขายปะ
ขายควงออรัส
แต่ว่าเราแต่เรามาถอดอะไรนะ
เขามาถอด อาร์ จี นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่า อาร์ จี เขาจะให้ยอมให้เราถอดออกหรือเปล่า
เวลาเวลาใช้นะจะมีสองข้างนะอันนี้อันนี้ขายออกขายออกของข้างบน
แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะเป็นดูดเป็นตัวดูด
มี วะ อ่ะจับให้หน่อย
มึงเอายีน็อตอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มึงเอาไปไหนอะ
อยู่นน
เราอยากได้ซิลิโคนเขาจังปาดซิลิโคนเขามาใช้ต่อได้ไหม
เอาเอาเราเอาของใหม่ใส่ก็ได้มั้งเรามีคิงพินด้วย เราต้องเดินตามรอยพี่นก เอ็กที ไอ ที
เดินตามรอยมหากาพย์ความแรง
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ขันไปไหนแล้วมั้งวะ เอา
ยังไม่ออก
หมดแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวตัวนึง
ชุดน้ำนี่เหมือนแกะได้เลย
แต่ได้เหรอน่าจะต้องพลิกข้างหลัง หรือเปล่า
นี่นี่ตัว เขายัดน็อตเป็นบอร์ดโหดมาก ทั้งที่มันวางนอน จึงไม่ต้องใส่ครบก็ได้นะ ถอดออกปะมึงว่าเราไม่ต้องแกะชุดน้ำมึงว่าเราถอดเป็นบอร์ดออกไหม ออกปะถอยไปได้ปะ ปุ๊บถอยไปแล้วยกออกฝั่งโน้น ถอยปะ อ่าถอดออกโอ้ด้านหลังเขามีแผ่น กันฉนวนมาด้วยมีฉนวนมาให้ด้วยนะ นี่ เป็นบอร์ดโหดแต่ไม่มี
ลง
backplate นะแปลก มันจะมี backplate แค่แม็กซิมัสปะ
แบ็คเพจอะไรวะ
backplate ด้านหลังนี่เขาเป็นเป็นแผ่นปิดข้างหลังตัวเนี้ยที่ไม่ให้เวลาจับ
อ๋อใช่
เหมือนแม็กซิมัสจะมีนะแต่นี้มันจะไม่มี
แค่เป็น
บอร์ดนี่อย่างเดียวเนี่ย ตัวนี้เช็คราคามาล่าสุดน่าจะประมาณหมื่นเจ็ดตัวบอร์ด
นี่แค่บอร์ดแค่บอร์ดอย่างเดียวนะดูเลย
รวมๆเนี่ยข้างในเนี่ยบอร์ดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน น่าจะประมาณนะ แล้วก็ ซี พี ยู ไอ เก้า Gen สี่ น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม อะไรประมาณเนี้ย
สิบสี่อันนี้สิบสี่ไม่ใช่อะไรนะไออะไรนะสิบสามเก้าศูนย์ศูนย์ไอ้สิบสี่เก้าศูนย์ศูนย์เคนะ
ส่วน ใช่ แล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ย เก้าเก้าศูนย์ Pro สามตัวเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจราคา น่าจะตัวประมาณ เจ็ดพัน ป่ะ
เจ็ดพันถ้าสองเทราไบต์สองเจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันสองเท ใช่ ก็สองตัวก็หมื่นสี่แล้ว
หนึ่งสี่
แล้วก็อันนี้อีกเทหนึ่งก็ตัวนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่เท่าไหร่ สี่พันหรือเท่าไหร่ น่าประมาณสี่พันแล้วก็เก้าแปดศูนย์
มีลองลองรับบัตเท่าไหร่วะ
ไม่ได้ดูสเปคมาด้วยว่ารองรับบัตเท่าไหร่ แต่ว่าบอร์ดตัวท็อปอย่างเงี้ยมันน่าจะเลยหกพันอยู่แล้ว
เลย
เลยหกพันอยู่แล้ว
น่าจะมีเจ็ดเจ็ดพันบวก
อืม
คือภาคภาคจ่ายไฟก็ถือว่าเต็มอ่ะ
แล้วก็ชอบมากเลยคือ ไอเขาให้ ยู เอส บี port อะข้างหลังอะแบบจัดเต็มมาก
นี่มีมีช่อง flash BIOS ด้วยนะ
จัดเต็มมาก ยู เอส บี port ด้านหลังคือจัดเต็มมากจริง
มี flash BIOS
คือ คือให้ออกมาเหลือๆกันเลยทีเดียว เหลือๆเลย เหลือๆเลย
แล้วแบบเป็นสมัยก่อนเราต้องถอดอะไรนะถอดเฮ้ยเราต้องเสียบ ยู เอส บี เข้าไปถึงแล้วก็ไปกดอัปเดตที่หน้า BIOS แล้วนี่ก็
ใช่ใช่ใช่ มีช่อง flash BIOS มา
เสียบที่ข้างหลังได้เลยคือแบบแม่งเจ๋งมากโอเค
ทำไมนี่มีสามตัว อ๋อสี่เห็นเป็นสามเฉยเลย อันนี้มากับอะไรนะ
อันนี้บอร์ดเราแกะละ
อันนี้มากับชุดน้ำปะ
จุดน้ำเฮียเหยียบแรงไม่เก่งเฮีย
มึงเหยียบจริงปะเนี่ย
เก่งเฮีย
มึงเหยียบเหรอ
เออ กูนึกว่าเอาวางไว้ข้างบนเฮีย เฮียเดี๋ยวดีเฮียเหยียบแรงโอ้โห
ไอ้เหี้ยหนาว ไอ้เต๋
เฮ้ยไม่โดน มึงมึงเอาเมาส์มึงออกไปเลยล่ะคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเก็บไปเลย เก็บไว้
แต่ว่าเรา เราถ้าเกิดลูกค้าจัดเซตสีดำนะ
กูแม่ง
คนที่เขาจะจัดเนี่ยจัดเซตสีดำนะ
เข้าเลยนะ
เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ใส่แรมเต็มสล็อตสี่ตัว
ใช่
หล่อๆเลย แรมมันจะเต็มสล็อตแบบประมาณนี้ประมาณข้างหลังเราอะ เราใส่แรมเต็มเราใส่แรมเต็มช่องอะ มันจะสวยมาก แต่อันนั้นที่ฝุ่นเยอะเดี๋ยวมึงไปดูมาก
ไอเดียไว้สุดท้ายเลย
ใช่แต่ว่านี่เราที่เราจะต้องเปลี่ยนคือเป็นตัวนี้
อย่าให้ติดพี่นะ
จะเป็น Trident ตัวนี้ หกสี่กิกบัตหกพัน
ราคา
ราคาหน้าประมาณหมื่นหนึ่งเก้าพันเก้าพัน
แต่ไปซื้องานเข้ามาเดี๋ยวได้ส่วนลดเยอะกว่านี้อีก
เก้าพัน แต่งานเขาหมากสิ้นปีเลยเขาโหคน เขาอยากได้ เครื่องแล้ว
ไปหรือ